สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม วันนี้ถ่ายมุมใหม่ๆหน่อยนะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า CB แปลง CBR 650F นะครับผมคันนี้รถปี 2014 เลยนะครับ สีฟ้าสติกเกอร์รอบคันนะครับผมหล่อๆเลยครับ ของแต่งก็จะมีท่อ Sc นะครับผมลั่นๆเลยครับ รถตัวจริงรวมๆสวยเลยนะครับ มีกันสะบัดแต่งนะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ 36,000นะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับพร้อมอุดกระจกครับ ไฟหน้าสีขาวนะครับผม ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับผม ไฟระบบไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม มีทั้งไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ไฟเลี้ยวแยกต่างหากนะครับผม หล่อเลยครับ คันนี้ราคาที่ 135,000 เท่านั้นนะครับผม 135,000 ได้ 650 ไปขับนะครับเอกสารครบเล่มโอนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ลั่นๆเลยครับ <coughs> เดี๋ยวบิดให้ฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับผมลั่นๆเลยครับ คันนี้ใครหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจออมบิ๊กไบค์ได้เลยนะครับผม เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับพร้อมลิงก์เพจนะครับผม 135,000 นะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผมพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ